เลยนะสำหรับผืนนี้เนื้อผ้าหนามากคุณลูกค้าเป็นงานกระทบฟืมแน่นทอหนาสวยค่ะนะคะสวัสดีค่ะนะคะขอบคุณค่ะ คือกระทบฟืมแบบหนา 3,590 ค่ะคุณลูกค้าค่ะ 3,590 โบราณลายโบราณเกินไปนะคะนี่ต้องลายแบบนี้เลยคุณลูกค้า น่ารักนะคะ เชิงคู่บนล่างแล้วก็มีหน้านางสองสีเนาะคุณลูกค้าสามารถนุ่งสดได้เลยนะสำหรับผืนนี้เนื้อผ้าหนามากคุณลูกค้าเป็นงานกระทบฟืมแน่นทอหนาสวยค่ะนะคะสวัสดีค่ะนะคะของเก๋ๆทั้งนั้นนะในการแบบนุ่งผ้าถุงของเราเนาะนะคะผ้าไทยนะคะนุ่งออกมายังไงก็สวยค่ะคุณลูกค้านะคะมีแบบเก๋ๆเยอะแยะเลยนะคะไม่ต้องตัดก็ได้นะแต่ถ้าท่านใดที่ นุ่งไม่เป็นจริงๆนะคะก็สามารถตัดเป็นผ้าถุงสำเร็จสวยๆได้เลยเนาะแบบผ้าถุงสำเร็จก็